สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii ค่ะ อะไรอ่ะ
โอ๊ย
โอ้ยสมหน้า เฮ้ยโง่
อุตส่าห์แอบ
มิดเลยอ่ะเมื่อกี้โคตรมิดอ่ะจริงๆนะ
<laughs> ไม่เห็นเลยสีม่วงๆใช่ปะ
เออไม่เห็นอะไรเลยอุ้ยมองไม่ค่อยเห็นกล้องเลยอ่ะไม่เห็นตัวเองรู้สึก เดี๋ยวไม่เห็นความสวยมันกระแทกตา โอ้เขาให้กระแทกละ
ก็อยากจะบอกนะคะว่าสวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพวกเราสองคนด้วยนะคะหลังจากที่เราไม่ได้ถ่ายแบบว่า
ใช่จ้า
vlog หรือว่ารีวิวของมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะเพราะด้วยความที่แบบว่าเราไม่ว่าง
เออ ไม่หรอกอย่าไปบอกเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอาเป็นว่าวันนี้นะคะพี่ปางจะพาพี่แจงเนี่ยย้อนกลับไปสู่วัยที่พี่ปางเรียนอยู่ประมาณช่วงม.5
โหนี่ก็30 ปีได้แล้วปะ
ของแกเลย30 ปีอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ถึงแน่นอน
ไม่กี่ปีค่ะอาจจะประมาณ10ปีไม่ถึงมั้งเออเกือบ10อะประมาณ 7-8-9 ปีอย่างเงี้ยแหละซึ่งในช่วงนั้นนะคะพี่ปางอยู่ที่จีนและที่จีนเนี่ยมันก็จะมีขนมซึ่งตอนเนี้ยก็เลยจะเอามาให้น้องๆดูว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วก็ของกินเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงอร่อยแค่ไหนเป็นอะไร
อืม แค่เห็นก็สำลักแล้วอะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเวลาอยู่ที่จีนอะ
แต่ อะไร
ภาพที่เราคิดอะเราจะคิดว่าเขากินมัน เผ็ด
มันเผ็ด
เหนียว
เหนียว
ครบเลยเหรอ
ถูกทุกอย่างเลย แต่ว่าอร่อยไงแต่ว่ามีบางอย่างนะคะที่พี่ปางกินแล้วก็รู้สึกว่าชอบเป็นของยุคใหม่พี่ปางก็ได้เฟ้นหามาทั้งหมด10อย่าง เป็นอะไรมันไม่ได้อ้วกขนาดนั้น
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะทุกคนอันนี้มันไม่ได้เป็นการ spoil นะของที่มันจะเอามาบังคับฉันกินดิ
ของดีเนี่ยอันนี้ของดีอร่อยเลยเนี่ยอันนี้ของดี
เหมือนตีนอะ
ใช่แล้วค่ะอันนี้คือตีนไก่ค่ะตีนไก่ที่อยู่ใน พริกดองอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาค่อยๆแทะกันไปทีละอย่างนะเอา basic ก่อน basic เนี่ยอย่างแรกเลยนะคะจะเป็นเหมือนแมงกะพรุนนะทุกคนเป็นแมงกะพรุนล้วนๆมีทั้งหมด3รส จะมาเล่าให้ฟังว่าตอนอยู่จีนอะ มันมีรสเดียวไม่มี3รส <laughs> พอโตมาแล้วมันมี3รสเฉยเลย ต้องลอง รสสีเขียวจะเป็นรสพริกเปรี้ยวรสสี ส้มจะเป็นรสแบบนัวๆหอมๆอร่อยอันนี้อร่อย ส่วนรสสีแดง
เผ็ด
เผ็ดหม่าล่าโอ้ว้าว
โอ้ กลิ่นแรกที่สัมผัสได้เลยก็คือมันคือหม่าล่าทุกอัน
ใช่มันคือหม่าล่าทุกอัน
ว่าและมันไม่ได้หอมหวานอย่างที่มันพูดเลย
แต่ว่ามันแบบมีรสชาติที่แตกต่างกันนิดหน่อยไงเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนิดนึง
อ่ะ
นี่นะคะพี่บางไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคือแมงกะพรุนจริงหรือเปล่าคือตอนนั้นที่ซื้อกลับมาซื้อมาเป็นโหลเลยเว้ยแล้วทุกคนในบ้านก็คือไม่มีใครยอมกินด้วยเลย อร่อยปะ
อืม ไม่แย่นะ
ตัวนี้อร่อย
อืม
มันจะเป็นแบบนุ่มๆกรุบๆนะทุกคนถ้าเป็นรสสีเขียวเนี่ยจะเปรี้ยวๆนิดนึงอันนั้นเป็นไง
เค็มๆนัวๆเค็มนัว
พี่บางกินอะไรทุกวัน เคล็ดลับก็คือใส่กับมาม่า มันจะเพิ่มความนัวเข้าไปในมาม่าได้แบบแหลมเลยอะรู้ปะตอนมาม่าฉันกินมาม่าทุกเช้าเลย
กินกันเนี่ยนะ
เออกินแบบนี้ทุกเช้าเลย
เฮ้ยแต่มันแซ่บจริงตอนแรกคิดว่าอาหารจีนจะมันๆอย่างเดียวแบบเลี่ยนๆแต่เอาจริงนะพอลองกินเข้าไปแล้วอะ ไม่เลี่ยนเลย
รสอื่นจะมีความเปรี้ยวตัดนิดนึงแต่หม่าล่าจะไม่มีความเปรี้ยวตัดเลยก็แหละ นั่นแหละ ไม่มีเปรี้ยวเลย ลองฉันกินคือเอาจริงๆมันเยอะกว่านี้ทุกคนแต่พี่บางตอดกินไปแล้ว <laughs> อร่อยนะสิเผ็ดนะกินนิดเดียวพอ ว้าย ถ้าเป็นขนมที่จีนนะคะทุกคนรสชาติเนี้ยจะแบบส่วนใหญ่ลาดเถียวจะมีรสชาติแบบนี้
อืม
ใช้ซอสเดียวกันรสชาติแบบนี้เลย
เผ็ดชา
ใช่ใช่ใช่ ลาดเถียวจะรสชาติแบบนี้เลยแต่วันนี้ไม่มีลาดเถียวนะบอกไว้ก่อนเพราะว่าส่วนตัวแล้วไม่ชอบกินลาดเถียวชอบกินอะไรแบบนี้มากกว่าผ่านไปแค่อย่างแรกแกก็แบบอักๆแล้วเหรอ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดสีแดงเผ็ดจริง
อันนี้คืออร่อยมาก
เลอะเทอะมากเลยโต๊ะเนี่ย
ใช่ตอนนี้เลอะเทอะไปหมดละวันนี้มีถึง10อย่างด้วยกันของไม่เผ็ดก็มี นี่
เผ็ดอีกไหมเนี่ย
ก็เผ็ดตอนแรกอ่ะมันมีทั้งหมด2รสก็คือเป็นสีแดงกับสีส้ม
อ่ะฮะ
แต่เหมือนสีแดงมันจะหายไป
แปลว่าแกกินไปแล้ว
ใช่มีการตอดหยิบขึ้นมากินเล็กน้อยแล้วก็หยิบกินจนหมดแล้วก็ไม่รู้ตัว
อ้าว
กลิ่นมันแบบปลาหมึกอ่ะ อันนี้คือแบบว่าถ้าเราไปเดินที่ตลาด แบบหลังมอของจีนอ่ะ
อืมไอ้ปัง
เราจะได้กลิ่นเนี้ยเยอะมากเขาจะมีการเอาปลาหมึกไปย่างแล้วก็ใส่ซอสอันนี้เหมือนกันนี่ให้ดูเนื้อ นี่นะคะก็จะเป็นเนื้อของปลาหมึกอันนี้นะ
คือฉันรู้ว่าแบบว่าแกอยู่จีนมานานใช่ปะฉันก็เลยคิดว่าแกอาจจะแบบว่าชินกับกลิ่นนี้แต่พูดตรงๆเลยว่า ฉันไม่ชินเลยว่ะอารมณ์กลิ่นที่แบบเปิดออกมานะคะก็คือห้องน้ำที่ไม่ได้ล้างมานานมากแล้วทุกคนก็แบบว่าเข้าไปฉี่สะสมจนกลิ่นฉี่แบบตีขึ้นจมูกฉี่แบบกลิ่นฉี่แรงๆอ่ะ
หุยแรงเกิน แรงเกิน แรงไม่ใช่
ไม่ไหววานเนี้ยแกลองกินดิ
ก็อร่อยดีนี่รสชาติมันจะกรุบๆนะทุกคนจะไม่เหมือนกับแมงกะพรุนเมื่อกี้นะเมื่อกี้จะแบบว่ากรุบดึงกรุบดึงแต่เนี้ยจะเป็นกรุบแบบกรุบกรับกรุบกรับเขาออกแบบมาให้กินง่ายนะคะเพราะว่า1ซอง1คำเลย
พอกินแล้วมันไม่แย่มันเหมือนปลาหมึกแห้ง
ใช่แต่มันเป็นแท่งที่แบบยังมีจุยซี่นิดนึง
อาหารจีนอ่ะโดยเฉพาะไอ้ปลาหมึกเนี่ย เค็มถือว่าเค็มเลย
อุ้ยต่อไปอันนี้พี่บางเจอมาใหม่ใน Shopee
หนอน
ใช่แล้วค่ะหนอนแมลงไม่ใช่ อันนี้นะคะจะนิยมในจีนมากเลยทุกคนก็คือกุ้ง crayfish นะคะกุ้ง
อ
crayfish เนี่ยเขาไปทำหลายเมนูมากถ้าเกิดแกได้มีโอกาสได้ไปจีนกับฉันเดี๋ยวฉันพาไปกินร้านที่มันเป็นแบบกุ้ง
ืม
crayfish อะ
ได้
อร่อยมากเขาจะเอากุ้ง crayfish นะคะมาผัดแล้วเราก็กินง่ายๆก็คือเอาหัวออกปุ๊บแล้วดูดตัวออกมาเลย
กุ้งเฮฟิคือกุ้งตัวเล็กๆที่ไม่ค่อยมีเนื้อ
ใช่ที่มันเป็นแบบศัตรูพืชอะ แต่ว่ามันมีเนื้อ แล้วมันอร่อยมากมันอร่อยกว่ากุ้งขาวเดี๋ยวเราจะมาแกะกินจะแกะ2ซอง พี่แจงก็จะกินด้วย1 ซอง
ซองเดียวก็ได้นะ
อ่ะซองเดียวก็ได้เดี๋ยวให้พี่แจงลองชิ
แล้วฉันก็ตอน เอา
มต่อน
งั้นฉันขอเดี๋ยวอันรอบนี้ฉันขอชิมก่อน
ได้นี่ออกมา สังเกตนะทุกคน น้ำของขนมพวกเนี้ยจะเป็นมันๆหมดเลย
อุ้ยหอมมาก
แล้วจะรสชาติมันจะนวลๆนิดนึง จะไม่เผ็ด
อร่อยไม่เผ็ดบ้าเผ็ด
อ๋อเหรอ
แต่ไม่มาก อร่อยอันนี้อร่อย
เห็นไหม อร่อยนะ มันจะดึงดึงหนึบหนึบกรุบกรุบไม่แย่อันเนี้ย
มันไม่เหมือนเนื้อกุ้งเลยอะ
เทียมหรือเปล่า
เออมันอาจจะเป็นเคฟิตเทียม
ไม่แน่ แต่อร่อยนะอันนี้อร่อยมาก
แล้วฉันงงตรงไหนรู้ปะไอปลามันไม่แช่ตู้เย็นไว้ทุกคน
มันไม่ต้องแช่ทุกคนมันไม่ต้องแช่
มันไม่เสียหรอ
มันไม่เสีย
ทุกคนดูข้างหลังอันนี้คืออันใหญ่มันเหมือนไส้กรอกอะแล้วก็อันนี้คืออันน้อย เป็นชิ้นน้อยๆ
เป็นไส้กรอกเหมือนกันสองอันเนี้ยเป็นไส้กรอกไส้กรอกอันเนี้ยจะรสชาติแบบ แปลกๆย้ำว่าแปลกๆเป็นไส้กรอกที่ไม่เหมือนไส้กรอก ส่วนอันเนี้ยเป็นไส้กรอกเทพที่ชอบกินมากมันคือไส้กรอกข้าวโพด
ไม่เสียจริงๆใช่ไหม
ไม่เสียมันอยู่ได้เป็นล้านปี
แสดงว่าเขาใส่
ใส่ความอร่อยดม
อู้ กลิ่นหอมข้าวโพดเลยเป็นกลิ่นที่แบบ
ใช่ข้าวโพดจริง
ข้าวโพดเลย
อันนี้ข้าวโพดจริงเขาคงความคุณภาพของความไส้กรอกข้าวโพดไว้ตั้งแต่เมื่อประมาณ10
ขอชิมได้ไหม
ปีที่แล้ว แล้วกัดเข้าไปให้ดูข้างในเห็นไหมคะทุกคน ข้างในข้าวโพดก็มีข้าวโพดจริงๆด้วย
ในข้างในไส้กรอกก็มีข้าวโพดไม่ใช่ข้างในข้าวโพดมีข้าวโพดอร่อยอร่อยอันนี้อร่อย
ใช่นั่นแหละ แล้วยิ่งทำให้มันร้อนๆนะแล้วบั้งมันนิดนึง มันจะมีความกรอบกรุบหนัง
อ่ะป้อน เฮ้ย หมดเลยเหรอ เหมือนจะลองกินไส้กรอกแต่ว่าในปากมันจะแบบกินข้าวโพดอ่ะ
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย ไส้กรอกข้าวโพดอร่อย แนะนำเลยนะ
ต้องลอง นี่ยี่ห้อนี้นะ ไปตามอันเนี้ยฉันว่าแกไม่น่าชอบ
ทำไมอ่ะ
รสชาติมันแหม่ง
อ่ะงั้นลองกิน
ๆฉันกินให้นะคะจะเป็นหน้าตาไส้กรอกนะเขาจะบรรจุภัณฑ์มาทั้งหมด6อันเล็กๆแบบนี้เลยกินง่ายเด็กๆกินได้เลิกเรียนปุ๊บไปสั่งป้าไส้กรอกเงี้ยกลิ่นมันจะแปลกๆมันจะแบบ
ขอดมมาดิ
ไม่เหมือนไส้กรอกทั่วไปมันมีความติดหวานเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ ใช่มันมีความติดหวานจะไม่เหมือนไส้กรอกบ้านเราเว้ยทุกคนที่ว่ามันจะมีแบบว่า เนื้อเยอะๆนี่แป้งล้วนนะ
เฉยๆแต่ว่าเอาไว้กินหลังมื้ออาหารได้
มันเป็น snack มันไม่ใช่อาหารเลยอ่ะมันกินง่ายมาก
คือเคยได้ยินป่ะว่ากินข้าวเสร็จแล้วต้องกินของหวานต่อตอบโจทย์ เดี๋ยวนะทำไมซองมันเละจังอะ
ด้วยความที่มันเป็นลูกชิ้นปลาไง
อ่ะ
นี่นะคะขออนุญาตเลยอันนี้น่าเกลียดจริงๆนี่ ด้วยความที่มันเป็นลูกชิ้นปลานะคะทุกคน แมวบ้านพี่ก็ได้ทำการลิ้มลองให้แล้วแต่ไม่สามารถทะลุเข้าไปได้ ทำได้เพียงแค่กัดซอง
จะถามหน่อย ซองหนึ่งอะมีกี่อัน
3 อัน
แล้วหายไปไหนอันหนึ่ง
4 อันดิมันมี4 อัน
อ่ะแล้วหายไปไหนสองอัน
คือตอนแรกอ่ะมันมี4 อันฉันเจอมันในสภาพเนี้ยมันเหลืออยู่3 อันแล้วอีกอันหนึ่งฉันกินไปแล้วอร่อยดีอะไรเงี้ยแต่อีกอันหนึ่งอ่ะหายไปแบบไร้ร่องรอย
แสดงว่าแมว
ไม่รู้เหมือนกันไปอยู่ไหนแล้วก็เหลือมาตกทอดมาแค่นี้อันเนี้ยไม่เคยกิน
อ่ะ
อ่ะแกลอง แกะเลย
อุ้ยมันแกะง่ายด้วยนะเนี่ยทุกคนดูดิถึงแม้ว่าแท่งมันจะเล็กนะคะแต่มันจะมีที่เปิดอยู่ตรงนี้
บอกแล้วมันคือ snack มันไม่ใช่ของแบบ
มันเหมือนชีสแท่งอะแก
ของจริงจังอะ เราก็ดึงตรงสีเหลืองที่เขาให้มาทุกคนดึงรูดมาเลยแล้วมันก็หายไปเลย
เอ้า
แกะไม่ได้แล้ว ไอ้มันมีวิธีกิน
อะ ว้าย
นี่ ออกมาแล้วนี่
สกปรกมาก
ไม่ก็ถ้าเกิดมันไม่ออกเราก็ต้องกินวิธีนี้ไงแต่นี่ไม่ได้โดนปากเลยนะแต่จริงๆแล้วมันบีออกได้เลย
อันนี้มันไส้กรอกปลาไส้ชีสเหรอทำไมมันมีไส้ข้างในด้วยอะ
ใช่เป็นปลาชีสอันนี้นะคะก็จะเป็นส่วนบนของไส้กรอกชีสนะคะไส้กรอกปลาชีสของเรานะเป็นขนมเหมือนกันข้างในเนี่ยก็จะมีความชีสด้วยนี่ให้ดูเห็นป่ะ
สีเหลืองๆ
ใช่เป็นเหลืองๆส้มๆไม่ได้เสียไม่ได้บูดไม่ใช่เชื้อราแต่มันคือปลาชีสหวานๆแหละขนม
เอาจริงนะมีความรู้สึกว่าขนมของจีนเนี่ยจะเป็นขนมที่ออกค่อนข้างแบบอาหารคาว
ใช่เน้นข้าวเลย
เขาไม่มีขนมแบบว่าพวกแบบ
เนี่ย
มีเหมือนกัน
มีแต่ถ้าเกิดว่าคลิปนี้คนดูเยอะถึงจะเอามาให้ดู
อื
แต่หวานๆเลยอะ
ม
นั่นไม่ถ้าแบบไม่มีค่ากดไลค์ไม่ถึง50 คนอย่างเงี้ยก็ไม่ทำต่อ ช่วงนี้หวังน้อย
เดี๋ยวฉันจะไปถล่มไลค์
กด2 ครั้งมันก็อันไลค์แล้วนะ
<laughs> ตีนโมโหลานนี่
นี่นะคะก็จะเป็นตีนไก่นะคะซึ่งเขาจะเอามา ทำไว้ในซอสเขาเหมือนดองอะเป็นของดองชนิดหนึ่งอันนี้จะเป็นรสหม่าล่าอันนี้ไม่เคยกินก็เลยซื้อมา
แล้วสีเขียวอ่ะ
ส่วน สีเขียวจะเป็นรสพริกเปรี้ยวๆอ่ะ
อีกแล้ว
หนูน้ำส้มสายชูอะไรเงี้ยชอบกินอะไรเปรี้ยวๆอันนี้กินบ่อยมากคือมันกลายเป็น snack ที่พี่ปางโปรดปรานเกือบจะที่สุดละมั้งที่อยู่จีนแล้วอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือจะมีเป็นหน่อไม้ด้วยนะคะแต่หน่อไม้ไม่ได้สั่งมา อันเนี้ยอร่อย แต่มันจะกินยากคนที่ไม่เคยกินคนที่ไม่ชอบตีนไก่ก็จะไม่ชื่นชอบเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาแกะกัน จริงๆฉันสั่งซองใหญ่มาเป็นรูปตีนเลย
แล้วหายไปไหน
ไม่รู้
อ้าว
ลืมเอามาหรืออะไรไม่รู้แต่แค่นี้ก็น่าจะพอเดี๋ยวขอเลือกตีนสวยๆหน่อยค่ะอันนี้ไม่มีเล็บด้วย อันนี้แล้วกันเนาะมีเล็บ
ฮะ มันมีกระดูกไหม
มีกระดูก คือเราต้องถุย โอ้ หอมนะ
อืมเปรี้ยวอ่ะ
กลิ่นมันจะเปรี้ยวๆนะคะน้ำลายแตก <laughs> ชอบจริงแหละ ไม่ใช่แค่เปรี้ยวแค่กลิ่นนะทุกคนรสชาติก็เปรี้ยวด้วยนี่ก็จะเป็นเท้าไก่ แบบนี้เลยจ้า คือเสียดายมากอะไม่ได้
แต่ตีนดองนี่ไม่กินได้ไหม
ลองชิมดูดิอันเนี้ย หนังอะเดี๋ยวรีวิวก่อนหนังของเขานะคะจะใสๆหน่อยนะทุกคนเขาจะไม่ได้แบบ เหมือนมันก็เป็นตีนปกติอะแกแต่แค่ไม่ได้เปื่อยมากแล้วก็ยังมีเอ็นอะไรพวกนี้อยู่ครบหมดเลยกัดด้วยดิจับไม่ได้
อ่า
เปรี้ยวปิส
ไม่เปรี้ยวขนาดนั้นอ่ะ
กินเยอะๆดิ
อืมไม่เปรี้ยวขนาดนั้น
กินเยอะๆดิ
เยอะแล้ว
กินเยอะๆดิ
ไม่เอาแล้ว โอ้โหแทะมันเลยอ่ะ
ของชอบของชอบคือถ้ามันเป็นทั้งอันเนี่ยจะกินได้ง่ายกว่านี้
อ่ะ
อันนี้เป็นแบบขนาดย่อมเยากะว่าจะแบบไว้กินแบบกรุบกริบหน้าคอม
อันนี้แค่ปลายเท้านะมีข้อด้วย
ส่วนของที่อร่อยที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ
อ่ะ
ตรงฝ่าตีนของไก่อ่ะ
อ๋อตอนที่เนื้อมันเยอะ
ใช่ตรงนั้นมันกัดดึงออกมามันจะแบบมันมากมันจะอร่อยเกิน กลิ่นของพริกดอง
ๆโอ้โหนี่ก็แท้มันเกิน
อยากดูกระดูกที่เหลือด้วยไหมคะ <laughs> ไม่ให้ดูหน่อยเหรอ
ไม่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  ไม่ต้องดู
กระดูกที่เหลือ เนี่ยเดี๋ยวฉันจะให้ดูว่าพริกของเขาหน้าตาเป็นยังไงนะคะทุกคน พริกของเขาจะเป็น ไม่ซองนี้ไม่มีพริกอะแต่ต้องเอาซองที่มีพริกด้วย พริกอะมันจะเป็นพริกเขียว พริกเขียวที่ดองแล้วมันจะเปรี้ยวแล้วก็เค็มแล้วก็ เผ็ดอะ
โหนี่ซองนี้พริกลืมเลย
บางซองก็พริกเยอะเกินไก่ นี่นะคะจะเป็นส่วนของพริกนะกินได้นะทุกคนถ้ากินคู่กับตีนเลยก็จะอร่อยคูณ2นะลองชิม
เผ็ดปะ
เผ็ดนิดหน่อยกัดตรงปลายมันจะได้แค่เปรี้ยว
อืม
มันจะเปรี้ยวแล้วอ่ะแต่ไม่เผ็ดแล้วอ่ะ แต่มันจะมีความนัวนิดนึงยังมีความนัวอยู่
เกิน เหมือนคลิปเนี้ยเอาตรงๆนะเป็นคลิปที่ไอ้ปางกินแล้วแบบว่าดูมีความสุขที่สุดแล้วอะ
คือบางครั้งอ่ะการที่เราสั่งของมารีวิวอ่ะเราก็อยากสั่งของที่เรากินไง ถ้าเขารู้ว่าเรากินแบบไหน ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเนื้อค่ะเขาจะกินส่วนหนังกันหนังมันจะเป็นแบบ หนึบๆอ่ะเหมือนพลาสติกนิดนึงแต่ว่าอร่อย รสชาติก็จะเปรี้ยวๆเผ็ดๆนิ้วก้อยยังว่างจ้า
นี่5 นิ้วนี่คือเลอะหมดแล้วนะ
จะดูพริกดิ
โห ตอนเริ่ม
โอ้โห
ลองกินทีนึงแบบหมดเลยได้ปะ
กินได้
เอาหนึ่งไม่
อ้าว
หมายถึงแกกินเอานะหนึ่งสองสาม
เผ็ด อันนี้เผ็ดแต่ก็ดองมาแล้วแต่ก็ยังอร่อยอยู่ เผ็ดเป็นพริกกิน ไม่ใช่พริก
รสชาติอะรสชาติ
อะแต่ไม่ใช่พริกขี้หนู ไม่ใช่พริกชี้ฟ้า
มีกลิ่นโอ้โห ไอ้ปางเหม็นมาก
เป็นพริกเผ็ดเป็นพริกแดงเผ็ดเผ็ด อย่าไปกินแบบมั่วซั่วมันแสบท้องได้มันเผ็ดจริง
อืม
เรามาดูรสชาติของตีนกันบ้างนะคะเพราะว่าตีนเนี่ยก็ใช้ตีนเหมือนกันเลย
โหนี่คอไปเริ่ม
แต่ข้อนี้น่ากิน ข้อนี้แบบหนังเยอะนี่ คอไก่ อร่อยนะคะ
หมดคำเลยทีเดียว เผ็ดไหม
เผ็ด เปรี้ยวไม่เท่าอันนู้น มีความเผ็ดมีความนัว
ไอ้ปาง อย่าไปโชว์
มันสะอาดแล้วนี่มันสะอาดออกมาเป็นแบบ
เอออย่าไปโชว์น่าเกลียดมาก
ทำไมอ่ะ
ทุเรศไง
แค่กระดูก
นั่นแหละมีกระดูกแล้วก็มีลิปติดด้วย
ทำไมอ่ะ หมดแล้ววันนี้เอามาแค่10 อัน
งั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะปิด ให้คะแนนดีกว่าเอา3 อันดับ3 อันดับ
ขอกินน้ำก่อนได้ไหมเผ็ดอ่ะ
ไม่ได้ให้คะแนนก่อน3อันดับ1 2 3อ่ะตอนนี้คิดในหัวเลยคำนวณก่อน
อ่ะได้น้ำหนึ่งกันคืออะไร
อันดับ1ของฉันให้ไส้กรอกข้าวโพด
อ่ะไส้กรอกข้าวโพดลำดับหนึ่งของพี่แจง
ไส้กรอกข้าวโพด อันดับที่2ฉันให้เป็น
คิดนานเกิน
แมงกะพรุนสีเขียว
ชอบเปรี้ยว
เอ้ยสีเหลืองสีเหลือง
อ๋อติด เป็น
นัวนัว
นัวนัวชอบติดนัวเป็นคนติดนัว
อ่ะ แมงกะพรุนสีเหลืองแล้วก็อันดับที่3ฉันให้กุ้งเคฟิต
อ๋อเคฟิตเนาะ เคฟิตสามอันดับของพี่แจง
สังเกตป่าว่าจะไม่ค่อยเผ็ดเพราะว่าแจมเป็นคนไม่ชอบกินเผ็ดนะคะ
ที่พี่แจงเลือกมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็นแบบติดนัวทั้งหมดจะไม่แบบไม่เผ็ดมากที่บางเรื่องนะคะอันดับ1อันดับ3ก่อน อันดับ3ของพี่ปางเนี่ยพี่ปางขอเลือกให้กับ กุ้งเคฟิต นี่อันดับ3เพราะว่ามันกินง่ายมันไม่เผ็ด
อ่ะ
<coughs> แต่ว่ามันเผ็ดตอนเนี้ย แล้วก็นัวๆมีความสุขดีนะคะอันที่2เนี่ยขอมอบให้กับ เหมือนกัน นี่ แมงกะพรุนสีส้มชอบกินสุดเพราะว่ามันเหมือนรส จะคล้ายๆกับรส original ที่สุดอันเนี้ย กินง่ายแล้วก็ให้ความรู้สึกดั้งเดิม
อืม
ส่วนสุดท้ายนะคะขาดอะไรไปไม่ได้เลยคือชอบมากจริงๆ ตีนไก่
เอา
สีเขียว
แล้วไส้กรอกข้าวโพดอ่ะ
ก็ชอบแต่ว่ามันกินไม่ได้ทุกวันมันเลี่ยนแต่อันเนี้ยกินได้ทุกวัน
อืม เดี๋ยวก่อนอันไหน1 2 3เนี่ยแกพูดว่าอันนี้อันที่3แต่อันนี้คืออันสุดท้าย
ก็นับ3 2แล้วก็1ไง
อ๋ออันนี้คืออันดับ1เลย
ใช่เพราะว่าชอบมากปกติจะสั่งเป็นซองใหญ่แต่ก็จะ คือเป็นคนขี้งกเว้ยสั่งซองใหญ่มาแกะปุ๊บกิน1ขาแช่ตู้เย็น วันต่อไปค่อยกินอีกขากลัวมันหมด
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เออมันอร่อย
แต่จริงๆอะถามว่ารสชาติมันดีไหมมันไม่ได้แย่นะคะทุกคนถึงแม้ว่าสภาพมันจะดูอาจจะดูแบบไม่น่ากิน
สั่งยาก เฮ้ย เดี๋ยวว่าน้องดิ
เพราะว่าเมื่อกี้ดูดิมันแบบมันซีดๆเขียวๆเห็นปะมันเหมือนแบบ
น้ำมันไหล
ของดองที่แบบออกซีดๆฉันก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบอือหน่อยแต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วอะมันไม่ได้แย่นะ
เออ
เป็นอาหารที่กินแล้วโอเคเลยนะคะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้พี่ปางรีวิวของดองของจีนอีกนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยพี่ปางกินได้ทุกอย่างจริงๆไม่ติดเลยค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด
หนังเยอะ
Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และ
จุ๊บแจง
ถ้าเกิดว่ามีคอมเมนต์เยอะๆนะคะเดี๋ยวพวกเราจะมาทำคลิปแบบนี้ให้ดูกันอีกนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะวันนี้เราสองคนคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนไปนะครับ
จ้ะ บ๊ายบาย คุณไม่เลิกกินอีกเหรอ
ชอบอ่ะ